สวัสดีครับพี่น้องแฟนๆขวัญใจชาวทุ่งและก็ท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ เกือบบ่ได้มาพ้อกันพี่น้อง <laughs> อุปกรณ์ห้าง <laughs> อันนี้เป็นงานอุปกรณ์เก่ามาถ่ายทำเนาะจักสิเป็นทรงใดนะครับ เอาพ่อพี่พ่อน้องมื้อนี้นะครับ มีแฟนคลับท่านหนึ่ง แนะนำมานะครับ พี่น้องเพิ่นบอกว่า อาจารย์มาสั่น อาจารย์เพาะจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงจังซี่ว่าซั่นเด้อเยี่ยมแดงงามว่าซั่น ผมมีเคล็ดลับอย่างนึงมาบอกอาจารย์ ถ้าหากอาจารย์อยากให้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงแดงเป็นอมตะ อยู่ข้ามปีข้ามชาติผมมีวิธีว่าซั่นเด้อ ด้วยความสนใจเนาะเพราะว่า คันเพาะที่เดียวเราอยู่ได้ตลอดไผสิบ่อยากเพาะไผสิบ่อยากมี นะครับ เพิ่นก็เลยแนะนำหลักการมาเดี๋ยวลองทำตามเนาะพี่น้องเนาะ ก็บ่ฮู้ว่าสิจริงสิเฮ็ดจะได้เพิ่นว่ามาจังซั่นนะครับ เพิ่นว่าสวนผมเพาะแต่ละเทื่อน่ะ3 ปีจังเพาะเทื่อนึงมันแม่นบ่มันสิอมตะปานนั้นอยู่บ่ <laughs> เอาอันนี้เพิ่นแนะนำก็บ่มีหยังหลายพี่น้องนะครับ คืออันแรกเพิ่นบอกว่าให้เอาจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงที่มันแดงดีแล้ว ที่พร้อมที่จะใส่แล้ว ที่มันแดงเต็มที่แล้ว มาจาก แล้วแต่เฮาสิเอาหลายปานใดแต่ปริมาณเพิ่นบอกว่า ประมาณ3 ลิตรเนี่ยเอามาทดลองเบิ่งก่อนเอาเข้าใจชาวทุ่งกันเลยเอาลองมาเบิ่งจัก3 ลิตรลองเบิ่งเนาะ นะครับ ตัวต่อมาตัวที่ให้มันเป็นอมตะนั่นก็คือ ไข่ไก่นะครับ3 ลิตรต่อไข่ไก่1 ฟอง เอาเลยพี่น้อง นะครับมีเท่านี้ว่าซั่นไข่ไก่เพราะว่าในการเพาะนั่นไข่เป็นอาหารของเขาว่าซั่นเด้อนะครับ พี่น้อง บัดนี้คันเฮาอยากให้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงแดงเป็นอมตะหรือแดงตลอดไปเฮาสร้างคลังอาหารให้ว่าซั่นว่าเหมือนมันแม่นบ่ล่ะซั่นดอกเอาอาจารย์บ่เชื่อลองคันบ่เชื่อผมลองเบิ่งจักหน่อยก็ได้คันบ่เป็นท่าจังฟาดเข้าป่าว่าซั่นว่า ห่วยแม่นบ่เนาะบ่มีหลักประกันนี่หยังเลยบ่ ผมรับรองว่าแดง คันบ่แดงกับมันก็ เป็นเหตุสุดวิสัยว่าซั่นเด้ เอาห่วยคือว่าเว้าเป็นคือแต่ซั่นดอกเอาลองเบิ่งพี่น้องเพิ่นแนะนำว่าจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงที่แดงดีแล้ว3 ลิตรนะครับต่อไข่ไก่1 ฟองคนให้เข้ากันดีๆ นะครับ เทลงไปเลยบ่เนี่ย นี่ละเทลงไปในจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนี่ละนะครับ เพราะใจชาวทุ่งก็ยังบอกว่าคันใส่หลายปานนี้เนี่ยน้ำ3 ลิตรต่อไข่ไก่1 ฟองมันสิบ่เข้มเกินไปสังเคราะห์แสงสิบ่ตายบ่ นะครับในการเพาะขยายเชื้อใหม่นั่นแม่นอยู่เพิ่นว่านะครับถ้าเฮาใส่อาหารหลายเกินไปมันจะบ่แดงจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเขาจะบ่ขยายจะบ่เติบโต นะครับ แต่อันนี้มันเป็นแล้วเชื้อมันเต็มที่แล้วเนี่ย แตกบึ้มๆอยู่นี่แหละ เฮาเสริมอาหารลงไปเสริมหน่อยเสริมหลายไปได้ก็บ่มีปัญหาว่าซั่นถ้าเฮาเสริมให้หลายเนี่ยยิ่งจะเป็นการสะสมคลังอาหารไว้ให้เขาซั่นนี่อ้าวแม่นบ่ มันตัวกันบ่เนาะวะ อาจารย์ลองเบิ่งเด้ออาจารย์เพาะได้แดงงามแดงดีแล้วท่าน ซึ่งอาจารย์ก็ค่อนข้างจะมักย่องนะจังหน่อยว่า <laughs> ต้องทำตามลองเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะคันบ่เป็นจังได๋ก็ ฟาดเข้าป้าแล้วก็นำหาผู้เพิ่นแนะนำมาละ บ่ไกลบ่ไกลดอก เดี๋ยวอุดรขอนแก่นนี่ล่ะ <laughs> ลองเบิ่งพี่น้องนะครับลองเบิ่งนะครับบ่เสียหายนะครับถ้ามันเป็นคือเพิ่นว่าจริงก็ จะเป็นสิ่งดีนะ จะเป็นนิมิตหมายอันดีจะเป็น อาจารย์ได้ล่ะข้อมูลใหม่ไปเลยนะครับ การที่จะให้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงแดงตลอดไปแดงอมตะบ่ต้องมาต่อเสื้อบ่ต้องมาขยายหยังเพิ่มนั่นก็คือการเติมอาหารให้เขาในปริมาณเข้มข้นนะครับบ่แม่นว่าเพาะขยายใหม่นี่พี่น้องเติมลงไปให้ซุ่มที่เป็นแล้วในการเพาะขยายใหม่กับเพาะขยายตามสูตรเดิม คือไข่ไก่1ช้อน น้ำ1ลิตรไข่ไก่1ช้อนแบบนั้นนะพี่น้องเนาะ ประมาณนี้เนาะนะครับ บ่ต้องไปสู้รสบ่ต้องไปน้ำปลาบ่ต้องไปกะปิว่าซั่นเพื่อว่าเพราะว่าอาหารของเขามันจะเป็นโปรตีนนะครับเมื่อโปรตีนถูกย่อยก็จะเกิด ก๊าซไฮโดรเจนซัลไฟด์ขึ้นมาซึ่งเป็นก๊าซที่จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเขานำไปใช้เป็นพลังงานว่าซั่นเพิ่นบรรยายคือดอกนะครับพี่น้อง แต่ไอ้ตัวที่ยังสงสัยนี่ก็คือว่าเติมไข่ลงไปในจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงที่เป็นแล้วนี่จะให้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนั้นแดงตลอดไปแดงแบบอมตะว่าซั่นเด้ ลองนะครับใจสะทุกมักล่องอยู่แล้วนะครับพี่น้อง นะครับมักล่องอยู่แล้วลองเบิ้งนะครับ มันจะอมตะขึ้นมาบ่ไข่ไก่1ฟองต่อจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงที่เป็นแล้ว3ลิตรว่าซั่นเด้แล้วก็คนให้เข้ากันนะครับพี่น้อง แล้วก็เอาไปเก็บไว้ในกลางแดดซึ่งเป็นช่วงที่เหมาะพอดีเนื่องจากว่าช่วงนี้แดดแห้งว่าซั่นเอามันแมนวะ นะครับนี่ ย้ำเด้อพี่น้องเด้อจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงที่เป็นแล้วนะครับ ที่เชื้อเดินเต็มที่แล้วที่มีปริมาณเชื้อมากเต็มที่แล้วว่าเถอะนะครับ ลองเบิ่งอย่าไปลองกับการขยายใหม่เด้จังได้กับบ่แดงถ้าใส่หลายปานนี้นะครับพี่น้อง เอาลองเบิ่ง แต่ก็สูงลองแล้ว นะครับอ่ะ อีกจัก 2-3 มื้อจะมาเบิ่งกันว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงจังได สิแค้นไข่ตายบ่ให้สีแดงเป็นอมตะคือเพิ่นว่า อ่ะขยายจักหน่อยพี่น้อง ว่าเพิ่นก็ย่องย่อมาว่าคนใจเศร้าในบรรดาการเพาะจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเห็นของคนใจชาวทุ่งนี่แหละแดงดีแดงงามแดงแท้แดงว่าแดงคักแดงแน่แดงอุบาทอุบายแดงอุบาทอุพโลว่าซั่นอ่ะ ซึ่งชาวทุ่งก็มักย่องนะจังหน่อยว่า <laughs> อ่ะเมื่อแนะนำมาฮะก็ลองเฮ็ดตามเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะนะครับบ่เสียหายถือเป็นการทดลองแล้วก็กรณีศึกษานำกันถ้าหากมันเป็นจริงคือเพิ่นว่าก็โอเคเลยล่ะบัดนี้เฮ็ดขึ้นมาหลายๆล่ะฮ้อนใกล้ชิดนั่นนี่แหละก็เติมอาหารลงไปไว้นะครับพี่น้องแล้วก็จะ คันลักษณะซี่เนี่ยคันมันบ่ตายเลย เฮาเอาไปเป็นหัวเชื้อได้บ่ก็ได้คือกันนะครับพี่น้องเพิ่นว่าคันแต่ว่าเฮ็ดจังซี่เพื่อความแดงที่เป็นอมตะแดง การแดงที่ยั่งยืน แดงที่ยืนนั่นหมายถึงว่าการ ที่เสื้อของเขาจะเจริญเติบโต แพร่พันธุ์ไปเรื่อยๆนะครับพี่น้องเบิดบ่เป็นตายบ่เป็นว่าซั่นเด้อ มันก็สิคล้ายๆกับเป็นอมตะตัว นะครับคล้ายๆกับเติมน้ำอมฤตลงไป <laughs> พี่น้องได้ฟังนะรามเกียรติ์เนาะ เทวดากับยักษ์สู้กันกับอสูรสู้กัน ตายเอาตายเอา เทวดาว่าเฮ็ดจะได้ที่เฮาจังสิบ่ตายจะไปกวนเอาน้ำอมฤต อยู่ไอ้กะเอียก็ล่ะ ทะเลน้ำนมนะ ได้ขึ้นมาแล้วก็เอามาปั่นกันกินเทวดาก็เลยตายบ่เป็นจังซี่ ส่วนยักษ์บ่ได้กินน้ำหมูตายเอาตายเอา <laughs> อสูร อันนั้นนิทานเนาะ <laughs> อ่ะลองมือพี่น้องนะครับไม่เสียหายนะครับเนี่ยเติมไข่ลงไปหน่วยนึงแล้วนะครับอีกจัก 2-3 มื้อเดี๋ยวคนจะใช้ถุงจะพามาเบิ่งอีกมันจะเป็น ช่วงใดเนาะนะครับนี่เพิ่นบอกว่าเติมไข่ลงไปเลยจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง3 ลิตรต่อไข่1 ฟอง คันจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง10 ลิตรนะครับ ก็ใส่ไข่ประมาณจัก3 ฟองนะครับ คนดีๆตีแตกๆก็เทบึ้มลงไปเลยบ่ต้องไปสูตรรสบ่ต้องไปน้ำปลาบ่ต้องไปกะปิ บ่ต้องไปหยังว่าซั่นไข่ล้วนๆนะว่าซั่นพี่น้องมันว่า นะครับซึ่งปกติแล้วการขยายจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงจากไข่นี่จะแดงดนนะครับแดงดนก็การใส่หัวกุ้งเนาะหัวกุ้งแดงเร็วก็จริงแต่ว่าบ่ทันดน ครับไปทางใหม่แล้วนะครับส่วนไข่นะครับกระปุกนี่ขวัญใจชาวทุ่งขยายตั้งแต่ก่อนปีใหม่บ่ได้พี่น้อง นะครับตั้งแต่ธันวาบ่ได้เนี่ย ธันวามกรากุมภามีนาเมษา5 เดือนพี่น้องเนี่ยยังแดงงามอยู่นี่ หรือว่ามันยังเต็มที่อยู่ก็เลยเอามาเป็นหนูทดลองซะเลยบ่นะตามที่แฟนคลับท่านนั่นแนะนำมาว่าเติมไข่ลงไปเดี๋ยวมันจะแดงอมตะบ่เนี่ยมันจะบ่ตายว่าซั่นลองพี่น้องลอง ต้องลองนะครับ ท่านใดก็ ถ้าท่านใดที่เบิ่งแล้วอยากลองไปน้ำตัวก็ลองไปพร้อมๆกันเนาะพี่น้องเนาะนะครับ ได้ ผลลัพธ์จังใดได้ความเปลี่ยนแปลงได้ข้อมูลจังใดเขาก็จังมาเว้าไปกันฟังนะครับชาวทุ่งลองแล้วอีกจัก 2-3 มื้อจะมาเบิ่งอีกพี่น้องนะครับ เอาไปไว้กลางแดดที่เก่าพี่น้อง ใส่แดดไว้ที่เก่าพุ่นละนะครับ สำหรับจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเขามักแดดอยู่แล้วนะครับ แดดเมืองไทยบ่ต้องห่วงเนาะพี่น้องเนาะช่วงนี้ นะครับ ท่านใดที่จะขยายจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงไว้ใส่หน้าเขาเจ้าหน้ากับว่านเขาว่านน้ำไปครับแนะนำเลยช่วงนี้เหมาะสุด แดดแก่เต็มที่นะครับพี่น้อง นะครับจักแห้งบ่แห้งแล้วเสียจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงยังบ่ทันแดงซ้ำ กระป๋องนี่ไปก้อนแล้วฝานี่ไปก้อนแล้วเนื่องจากแดดขั่ว อะไรก็ระมัดระวังแต่ได้ยินว่า บ่เกินวันที่ 7ว่าซั่นฝนมาแน่นอนเพราะว่าเริ่ม พฤษภาเนี่ยก็เข้าหน้าฝนแล้วว่าซั่นนี่นะครับ ลานินญา <laughs> ลานิญา เอลนิโย ลานิญาบ่นี้เนาะฝนหนัก เอลนิโยฝนหน่อย ลองแล้วพี่น้องนะครับอ่ะได้ผลจะได้จะมาเบิ่งกันสำหรับคลิปนี้ฝากพี่ฝากน้องเพียงแค่นี้บัดนี้คลิปหน้ามีหยังดีๆจังพ้อกันใหม่พี่น้อง ฝากกดติดตามฝากไลค์ฝากแชร์เป็นกำลังใจ บางท่านอาจจะสงสัยว่าเศร้าทุ่งขึ้นใส่หมวกแบบนั้นซะอ่ะ คันเอาซ่านมันมาไว้ทางหน้ามันบดบังความรอก็เลยขออนุญาตใส่หมวกแบบกิ๊กโกรุ่นเก่าจังหน่อยนะครับพี่น้องพร้อมกับอุปกรณ์ถ่ายทำกับเก่าๆงัดมาตั้งแต่5-6 ปีขึ้นหลังหมดละ เอามาเป่าขี้ฝุ่นเอาเพราะว่าตัวเคยใส่อยู่เสมอเนี่ย ต้องใส่สิเมื่อยต้องส่ง ปัดก็บ่ไปซูนก็บ่ไปเปิดก็บ่ขึ้น <laughs> งั้นมันจะได้ไหมบ่ อย่างนี้ว่าถือเลขเราจะได้ไหมหรือบ่ <laughs> นะครับเอาเท่านี้ละพี่น้องคลิปนี้สวัสดีครับ